すごい <laughs> เด็กหน่อยยังตกได้เนาะอยากอายเด็กหน่อยนะ ตอด ลากแล้วลากแล้ว ตอดกินเป็นเงียบ โอ้เด็กก็お願いします。すみません。ちょっと初めてなんで、
はい。
友達一緒に入っていいですか？
あ、
見るだけ。うん。
大丈夫ですよ。はい。
お願いします。
おはようございます。
餌はオキアミとイソメ。
はい。はい、オキアミとイソメですね。
これですか？
はい、これとこれですね。
はい。あ、
竿は大丈夫ですか？
竿大丈夫です。
はい、お釣りが出ますので、こちらからお取りください。はい、どうぞ。
はい、ありがとうございます。
あ、すいません、ありがとうございます。はい、
ありがとうございます。เอาเบ็ดเท่ากันไหม <laughs> ถือเอากล้อง ทางไหน
นั่นแหละ ปลาเขายังบ่ปล่อยมาอยู่
อ๋อเขาเอาเงียกุ้งลงแช่น้ำมาซิ โอเคกราบสวัสดีนะที่มาหาอยู่หากินทุกท่านครับผม <laughs> วันนี้มา เขาบ่อตกปลานะครับผม ไม่เคยมาจากเทือหรอกครับผมก็ มาลองมึงครับ เพื่อ เป็นตานะครับนั่นนะก็ที่บ่ได้ไปหาลงเรือตกยากนะครับผม
นี่ล่ะ
โอเคนี่แหละเฮ้ามองนี่แหละเห็นมุมโอ้พอดีเลยถ่ายให้นานาเห็นหลาย
กว้างเดี๋ยวไปเอากล้องนั่น
ครับ ก็เนี่ยที่ใส่มื้อนี้นะครับผมก็เอาเป็น กุ้งนะครับผมกุ้งใหญ่อุ้ย โอ้ยตัง กุ้งใหญ่กับใส่เดือนนะครับค่าตัว 8,000 เยนนะครับ ขั้นเบ็ดก็เอาเข้ามาได้ขั้นเดียวนะครับผม พาหมูพาหยังมาได้นะครับผมมาเบิ่งมาหยังก็ได้นะครับเข้ามานำกันได้ พาอ้ายเรามานำพี่สน มาเบิ่งครับ ก็เปิด8โมงนะครับผมเข้ามาเตรียมตัวนี่ก็อีกครึ่งชั่วโมงตกได้ก็ประมาณ8โมงครึ่งครับ ส่วน ข้อต้องห้ามนั่นก็ ห้ามเอาเหยื่อเข้ามาครับผม ห้ามเอาเหยื่อเข้ามาจากข้างนอกครับ พวกเหยื่อปลอมพวกเบ็ดเอียงก็เข้ามาบ่ได้ครับผม ต้องเอามามัดอยู่นี่ครับใส่เบ็ดตัวเดียวครับผม ปลาก็ตกได้ก็ปล่อยบ่ได้ครับตกได้ตัวใดก็ต้องเอาตัวนั้นนะครับผม <laughs> ก็กฎก็ค่อนข้างเข้มงวดเนี่ยจักหน่อยนะครับ ก็มีหลายข้อห้ามนะครับแต่ผมก็ <laughs> อ่านบ่ค่อยออกคือกันนะครับนั่นน่ะแต่ ผู้ใดอ่านออกแปลออกก็ลองแปลเบิ่งนะครับผมเดี๋ยวเอา ตามรูปเลยครับผม
มัดเบ็ดหรอบ่
ยังบ่มัดเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันเด้อครับผม ตกได้4ชั่วโมงนะครับลืมบอก 8,000 เยนนี่ตกฮอดเที่ยงครับผม ทำเวลามาลุ้นนำกันว่าสิได้บ่ ก็เห็นเขาตกไอ้ได้ปลาแซลมอนพร้อมนะครับผม จักสิอยู่หม้องใด อยู่หม้องใดเนาะแซลมอนนี่เนาะมากินเบ็ดเฮาบ่เนาะ ได้ปลาไทยไปต้ม คนละ 2-3 ตัวก็เอาละครับ <laughs> หมานบ่ แต่ ต้องมีมาแก้มืออีกแล้วครับผมเพราะว่า มาเที่ยแรกเนาะ เตรียมตัวเตรียมเอียงมาบ่พร้อมครับ คิดอยากมาก็มากันเลยเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันเด้อครับผม ก็เป็นปุ่มเลยบ่
ตัวเดียวพอแล้ว
บ่เฮ็ดเป็นปุ่มเลยบ่
เฮ็ดเป็นปุ่มตัวเดียวแต่เฮ็ด
พอบ่
เออ
มันคาวเนาะ
ลองเบิ่งกันนี่ล่ะ ได้ไม่ได้ต้องโยนไปไกลฟัง
พู้นน่ะเห็นบ่ปลาใหญ่มันลอยเห็นบ่
เอาข้อปุ่มด้วยเหรอ
<laughs> เป็นยังได้อีกแล้ว
มันของปลาซื่อ
ปลาใหญ่มั้ง ตัวบักใหญ่หนึ่งเลย เห็นบ่บ่เหลียวบ่เห็นเด้ แล่นวนไปวนมาอยู่นี่ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ตรงนั้นมันบ่เห็น
นี่ปลาบุริปลาไอ้
เนี่ยผามาอยู่เลาะฟังเนี่ย
ปลาเอียงเขาเอิ้น
หย่อนใกล้ๆฟัง เออ กุ้งเขาเกาะหางไหมเขาบ่เกาะตามตัวเด้เกาะยาว
แม่นแม่นเกาะหาง เกาะหางเป็นพุ่มเลย
อืม
บ่คือกันใหญ่หม่องแล้ว <laughs> เอาจมแล้วพี่สนเอาแล้วครับนั่นน่ะ อยู่ฟังอีหลีวะ แนวตักแนวตัก
อะไรอ่ะปลา
เดี๋ยว ดึงอยู่ สู้อยู่สู้อยู่ โอ้โหแห้งเดี๋ยววะ
แห้งดีแต่ว่า
บ่ขึ้นเลยเอาแนวตากแซ่ลงไปในน้ำ เออ เอ้ยแต้มแรกครับผม
โอ้ตรงงามอยู่ตัวนี้
ใส่งามเลย
มันกินบักเล็กหนึ่ง โอ้เสียดาย
อ่ะกิน
กินเล็กเท่าวะ
ใส่สวยเลยครับผม
เดี๋ยวเนาะ
ปลาไทย
ไข่บ่ไข่
มีกินเข้าไปเลือกเด้อพี่สน
โอ้แม่นเลย
บ่ได้บ่ได้เอาผ้ามานำจากผืนเนาะ เอาดวงไหม เสียเวลา ไปบดกันพี่มีเวลา <laughs> ผมสิตกอยู่ใส่ดวงเบ็ดอะ
ไหนล่ะดวง
บ่ได้เปิดกล้องนะครับนั่นน่ะได้อิซากิขึ้นมาครับผมแต้มสอง จับดีๆเด้อ ใส่เนาะเอ้ยไป ตกมามันเป็นชั่วโมงแล้วเด้เพิ่งได้สองตัว <laughs> เออ คือว่าเนาะนั่นน่ะ
ยังดีตัวมันยังได้
<laughs> ไปกดผิดกล้องเสียครับนั่นน่ะ เปิดกล้องไว้ <laughs> เลยอหย่างวะ อิซากิ ตัวนี้ซาชิมิแซ่บอยู่ แซ่บคือกันนี่เนื้อมันแน่นดี หาตกยากคือหยัง บ่มันบ่ขาดแต่ตาย
อืม พันกันแล้ววะนี่
มันก่อน้อยเดียวนึงเด้ แย่ใส่เดือนนี้ โอ้ ตกบักโดนบักนานมึงได้สองตัวสามตัว แล้วค่อยเป็นค่อยไป อยู่ข้างฝั่งเนาะปลา ผมก็จะย่างหายายมองเรื่อนล่ะ <laughs> ถ้ามันโอ้ตอดตอด ตอดโตสน
มา นี่เราบอก ใจเย็น มายัง
ตักบ่รู้ปลาไทยปลาไทยปลาไทย
ส่งแหงแท้
โอ้มาดามาดา <laughs> โอ้มันเห็นแนวตากมันหยานได้เลย เฮ้ยมาแล้วปลาไทยปลาไทย
เรื่องกี่บัว ยายมองบอกกินยายมองมันว่า
กินเลือกกี่ลี <laughs> เอ้ยบ่เลิกบ่เลิก เห็นเบ็ดอยู่ เกือบรุดตัวนั้น
ขาก็ได้ออกมา
จับดีๆเด้อเดี๋ยวใส่ใส่แนวตักไป <laughs> สิหลุด ปลามีอยู่ซุมนี้มันตกบ่เป็นสิ
มันเหรียญซื่อๆน่ะนะ
ปลาดึงบักแฮงหนึ่งบางใดนี่มันบ่พากันจับเบ็ด <laughs>
นี่ไงอ้าว
เอา
ตลาดเขามา
หย่อนลงไปแนวตักอะ เอาโอ้มันของอันนี้ฮะ
นั่น
คือบ่เบิ่ง <laughs> นั่งจั่งใดวะคนนั่งเบิ่งเบ็ดจั่งใดเนาะคนนี่
โอ้ย
<laughs> ว่าอยู่หลอกคือบ่แล่น
มันรู้
เออ
นั่งเบิ่งแต่ทุนมันเนาะ
<laughs> ไปของ
ของเขา
เอาย้อนลงไปแนวตักอะ <laughs> โอ้ กินกุ้งเข้าไปบักเลิก สวบไปเลยตัวนั้น ปล่อยมันโดนหลายบางนึงอ่ะ <laughs> บ่ได้ถือเบ็ดไว้ เปิดเหงือกมันออกแล้ว มันก็กิน เข้าห้องน้ำมาเลยครับผมเนี่ย
หวานเลยที่
เออ
แต่โดดเขาใส่ความเลย
<laughs>
นั่นละเอาไว้ทำนั่นละมันกินลึก มันตัวใหญ่ อืม สองตัวขึ้น
ก็สามตัวมั้ง โอ้โห すごい เด็กหน่อยยังตกได้เนาะอยากอายเด็กหน่อยนะ
ลงเบ็ด
โอ้ยกำลังว่าสิเอา กล่องมาเปลี่ยนแบตฝาปิดครับนั่นน่ะ
เราก็ได้เอามา
โอ้ยเขาเรื่องแต่นอกมาในน้องต้น
มันดึงตั้งแต่โดนแล้วเนาะ
เออผมเห็นตอนผมก็ยานมันบ่ชัวร์ยานมันหลุดเนาะ <laughs> ก็บ่ดึง
ไปละ
ว่าบ่เปิดกล่องมันจะมาฝา <laughs> ต่อแล้วพี่สน โอ้ยปลาเก๋า เก๋า
เอาช่วย นี่
ปลาอีหยังวะเนี่ย เก๋าเลยปลาเก๋าอีหยังบ่รู้เขาเอิ้นอีหยังบ่รู้ไอ้น้ำแม่คืออีหยังนี่แหละ
ติดซีแบก
ครีมเด้อครีม
แบก
บ่แม่นบ่แม่นไอ้น้ำแม่คืออีหยังนี่แหละครับนั่นน่ะ เขาเอิ้นปลาอีหยังครับ ภาษาญี่ปุ่นบ่รู้จัก
โอ้ติดลิ้นปากหน่อย
เออ โอ้ยกินเงี้ยกุ้งเฉยเว้ย เอา อีกสองแต้มเนาะ
สองเทียบ
これ何魚ですか？わかんない。 <laughs> すごい。เอาครีมไปให้เพิ่นนะ มีครีมอยู่ โอ้来た。よし。
โอเคก็แต่
ตอดตอดพี่สนตอด
ไม่มันแม่น ตอดบ่
ตอดตอด ลากแล้วลากแล้ว
โอ้ ลากแนวใด
ตอดกินแต่เงียบ่ เอ้ย โอ้เด็กก็
ใจเย็นใจเย็น
สายเขามันหน่อยเดี๋ยวต้องปล่อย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 
ใจเย็นใจเย็น
โอ้เตรียมโมเมนต์สุดท้ายแล้ววันนี้ คิมมาปลด โอ้กินบักเลือกเลย
โตอีกแล้วบ่ได้
จกเหงือกอีก จกเหงือกเลย ใส่น้ำตักไปเด้อ ดูเด้
มือนี่ละ เดี๋ยวไปไกลเวลามัน บวกเขา
เก็บตังค์เพิ่มสิ ย่างไปถามมันแล้วกัน แต่เขามาพร้อมเขาก็ยังบ่ออกเด้อล่ะ
มาพร้อมประตูมืดๆกันเลย
จากบ่รู้คือกันเด้อ เที่ยงไปนี่ เที่ยงเขาก็กลับเนาะแต่สั่งกันย่างไปถามเขา
เที่ยงนั่นทีนึงแล้ว
เออย่างไปถามมันเนาะ ถามเป็นบ่
โอ้ยที่มาถามเจ็บ ต้องเอาป้ายเจ้าเดี๋ยวไปถาม นางไปถามเบิกให้
すいません、これ何時までですか？
12時半です。
12時半。
はい。
はい、わかりました。
เที่ยงครึ่งพี่สน เที่ยงครึ่ง
โอเค
ได้อีกจักตัวเด้อ
ฝั่งซ้ายไปเป็นวัฒนะ ปากนี้เที่ยวบน
โอ้
อ๋อมันเลทให้ครึ่งชั่วโมงตอน
เขาเข้า8:30
โต
ตัวเดียวอีกตัวเดียว ตัวเดียว ตัวใหญ่เด้อวะ ซ้ำมึงเขาได้วะ
น้อยกว่าน้อย
ตัวใหญ่คือมาย้ำนี่วะ
เป็นตอย
มาย้ำสิกลับบ้านนี่ เหลืออีก5 นาทีนะครับผม ผลงานเนาะ ตกจนมันครบเวลาเขาหมดแล้ว ได้9 ตัวครับ <laughs> ว่าจะเอาอีก10ให้มันได้10 ตัวมันบ่ได้จักเทื่อครับนี่ <laughs> นี่ได้ คนละ5 ตัวเนี่ยก็บ่ได้นะครับ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายมากินเบ็ดให้แน่นะ เอาบุญยกกันนี่ไปโหลดให้จังได๋ เดี๋ยวไปทางนี้เลยผม
เก็บ
โอ้ มันพากันเก็บของกันแบบ ไปโอ้ประกาศขึ้นแล้ว บ่ได้ทอด10ตัวเลย โอ้ยโอเคครับผมไปขึ้นเอาปลาไปนี่ โอ้หม้องนี้ก็เป็นตาเด้อพี่สน ย่างกายหม้องปลาบ่ หม้องนี้เป็นตาเด้อหม้องเขาปล่อยน้ำ
ไม่บันเทิงครับผม
札もらってもいいですか？
ไอ้
はい、では奥でお願いいたします。はい、終わりの方、こちらで枚数確認いたしますので、カゴをお待ちください。
เอา
ต้องพาดอกเฮา
ใส่ถังเลยบ่ เอาน้ำแข็งใส่เลย น้ำแข็งนี่มันให้เขาบ่
ถามเพิ่นตัว ไม่ซื้อ
โอ้พ่อใหญ่นี่ก็ได้หลายเป็นไง พี่น้อง
หลายตัว
สวย <laughs> โอ้มีหม้องให้เฮ็ดปลาพร้อม น้ำแข็งเดี๋ยวบ่เอาบ่
เอามันให้คือมัน
เอาว่าถามกันถาม
ถามเพิ่นเบิ่ง ให้ก็ได้
これはもらっていいですか？
氷は販売になります。
ああ、販売。เสียตังค์ <laughs> อ่ะ
เสียตังค์
ได้เก้าตัวนะครับผมแล้วนะ ก็ถือว่า พอตามเป้านะครับเป้าไว้10ตัว ขวดน้ำพี่สนขวดน้ำตก เอ้ย เอาได้10ตัวนะครับผมโอ้เอาไหมครับอันนี้ก็เป็นเที่ยวแรกนะครับผม
โอ้เวียดทำเดียวนึงเนาะเวียดสอง
เออ ยังค่อยมาแก้มือไหมครับผม ก็ตกจาก8:30นะครับฮอดเที่ยงครึ่ง เวลา4 ชั่วโมง
ไปฮอดบ้านบ่ทันเน่าดอกติ
เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำแข็งใส่เอา เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งใส่เอาครับ เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งอยู่เซเว่น
เซเว่นติ
คลิปนี้ก็ ลาแล้วนะเพียงเท่านี้นะครับผมพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผมอยู่หาอยู่หากินจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเด้อครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม